สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูมิอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้กันเรื่องหน่วยกลางวันกลางคืนค่ะ เด็กๆ คะ ในเวลากลางวันเราจะมองเห็นดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ดวงอาทิตย์มีลักษณะรูปทรงกลม สีแดง ให้ความร้อนและความสว่าง ส่วนในเวลากลางคืน เราจะเห็นอะไรคะที่อยู่บนท้องฟ้า ดวงจันทร์ค่ะ ดวงจันทร์ก็จะมีรูปทรงกลม สีเหลือง ให้แสงสว่างน้อยกว่าดวงอาทิตย์ นอกจากดวงจันทร์แล้วเรายังเห็นดวงดาวอีก ดวงดาวมีลักษณะเป็นแฉกห้าแฉก มีแสงระยิบระยับปรากฏเฉพาะเวลากลางคืนค่ะ เด็กๆ คะ แล้วพบกับคุณครูมิในคลิปหน้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ